สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้เรามาเยี่ยมเสี่ยบอยหน่อย โอ้คิง ไอ้ฮิงมานี่ได้ไงเนี่ยฮะ โอ้ จกเนี่ย ไอ้ฮิงนี่นะ ไอ้ยะ ไหนมาคุยกันหน่อยดิ <coughs> ไอ้ยะ โอ้ ไอ้นี่โอ้เจอกันไม่ได้เลย ไหนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ยะ ไม่ตอบครับ ยิงครับ จะขี่รถยนต์ครับยิงแล้วครับ ไหนมาคุยกันก่อนดิ ไอ้ยะ ฮ่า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  เนี่ยของมึงเหรอเนี่ยของมันเนี่ยฮะ อะไรของเองเนี่ย โอ้สวัสดีครับ
ครับ
ไอ้ยะ โอ้คือมาขับหกล้อ มันนั่งยังเล่นอยู่เนี่ยฮะ
กดรีโมทนี่เพราะมันนั่งกดรีโมท
โอ้
ผมไปเปิดประตูผมมีคนขับเลยกันอ่ะ
แม่นบ่
ผมมีนี่มีรีโมท
โอ้ แม่นบ่รีโมท
โอ้โห
ไอ้ยะ อ๋อวายุจะเป็นยังคือหายแซงมาเนาะมันจังบังคับง่ายเนาะ มาได้กี่วันแล้วเนี่ย
มาเมื่อเช้า
อ๋อทำไมมาเมื่อเช้าอ่ะ
ก็ขอประตูวิ่งด้วยประตูไม่ให้วิ่ง
งานจะหมดแล้ว
งานประตูไม่เยอะ
เยอะๆอยู่ไหน ทำไมอุดมสมบูรณ์ดีจังเลยวะ ฮะ เอาแล้วอยู่นู่นไม่ได้วิ่งเหรอ
ได้วิ่งฝนตก
ฝนตกอ๋อ วิ่งไม่ได้วะ ไปกี่เที่ยวแล้วนี่
สองเที่ยว
ไอ้ยะนอมแต่ ในเมียมึงอะไม่เอาเมียมึงมาด้วยปะ ฮะ
ทำงาน
ทำงานอยู่ไหน
สุรินทร์
ไม่คิดถึงเมียปะ
เนี่ยทำไงต่อ
ไปเดือดเลยเนาะ ไม่ไปเดือดปะ ฮะ
เดี๋ยวก็กลับมา
เอากลับมาวันไหนจ้ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวนี้มึงไปอยู่ไหนวะ
อยู่
ไปเห็นหน้าเห็นตาฮะ
เดี๋ยวนี้เลย
ความ
ไม่ไปไหนเดี๋ยว
ไปวิ่งอยู่ไหนแต่ก่อนอะ
ผมวิ่งอยู่แถวบ้าน
แถวบ้าน
เออ
แถวบ้านใคร
แถวบ้านเซโร
ไป ไอ้ฮิงนะ โอ้ มาแล้วครับเสี่ยบอยครับ เฮ้ย มาในนี่ได้ไงเนี่ยโอ้ยเอาโอ้โห โอ้ ไอ้นี่เอา อะไรวะ อะไรของมันเนี่ย
แล้วเราก็จะกลับแล้วนะ
ฮะ
จะกลับแล้วนะ
จะกลับแล้วเหรอ
ไปดูรถจมดีกว่า
โอ้ จะรีบไปไหน
ดูรถจม
เดี๋ยว แป๊บนึง ก็ตรงนี้รีบ ผมมาเยี่ยมทีมงานหน่อยก็ไม่ได้ นี่เป็น SK 045 ครับ โอ้โห ออกมาใหม่ครับ คันนี้ จัดหนักจัดเต็มไปเลย เสี่ยหมู ขับเองครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ย โอ้จวดดีเลยวะรถเจ้าเนี่ย โอ้โห นี่ครับคันใหญ่กว่าเดิมครับ ใหญ่กว่าเดิมจวดกว่าเดิม จวดกว่าเดิมแน่นอนครับ โชคลัดดา โอ้ใส่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาไปลูกพี่ โอ้ เคียงเลย ไปแล้วครับ ไอ้หิงถอยมา เจอกันไม่ได้เลยชอบแกล้งไงนี่ ถอยมาถอยมา จะจวดเลย นี่ครับมาโผล่อยู่นี่ไม่ได้ไงไม่รู้นะ โอ้โหไปทั่วเลยครับฮิงครับ ฮิงไปทั่วเลยนะ อยู่นู่นฝนตกครับเลยมาวิ่งอยู่นี่ก่อน มีควันนิดหน่อยครับ มีควันนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับแรงนะไม่ถึงกับมีควันแรง แรงดีครับไม่มีโหลดครับ โอ้เดี๋ยวไปคุยกับเสียหกหน่อยดิ เสีย โอ้ มาคุยกันเลยเนาะ ย่างนี้ไปใส่ฮะ ย่างนี้ไปใส่
อย่างนี้ไปไหน
ซื้อว่าออกมาเท่าไหร่เนี่ย
ไหน
ไมโครเนี่ย
เอาไมโครหน่อยไปแลกดูครับ
ฮะ
เอาไมโครหน่อยไปแลกเอาไมโครใหญ่
อย่าว่าเอาไมโครหน่อยไปแลกเอาไมโครใหญ่ เอาเทเลอร์เอาไปแลกเอา
อ๋อได้เลย
อ๋อ อย่าว่าเอาไปแลกเอาจับมือได้จับมือได้ สุดยอดสุดยอด เฮีย <laughs> ม่วนเลยเนาะ ครับ ม่วนเลยนะเจ้า ในแมคโครใหม่ครับ ไปกันเด้อ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไป เราไปละ ป๋าตุงรอนานแล้วครับผม เอา อันนั้นคือขึ้นกองดินจังซั่น จัดหนักจัดเต็ม อ่ะ นี่ครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ